ปองไปหามาจากไหนวะหน้าผ้าไม่ใช่แนวสไตล์ปองเลยนะ
ใช่
ไปหามาจากไหนจริง
มานอกอีกกดนอกมา
กดนอกด้วย
มี
นี่แซมไม่ได้กดอเมริกานะเนี่ยกดยุโรป
ใช่ ใช่มียุโรป
นี่ดูหน้าเขาเนี่ยพี่ดูหน้าผ้าพี่ดูเลยหน้าผ้าไม่ใช่หน้าผ้าปองแต่ว่ากดยุโรปมันจะราคาหลุดนี่เว็บยุโรปใช่ไหม อ๋อที่อ้วนๆขึ้นนี่โทษนะโอเล่นเวท
ไม่ได้เล่นเลยพี่
กินเยอะนอนดึก
กินเยอะนอนดึก
หาของ
ใช่
eBay ใช่ไหม ถึงเวลาก็สั่งแมคโดนัลล์มากินใช่ไหม ใช่เลยเนี่ย หน้าผ้ายุโรปทั้งนั้นเลยเนี่ย แมงวงอะไรแต่ละอย่างไม่รู้จักเลยอะแต่ทรงแบบถ้าเป็นป้ายอย่างนี้พี่ชอบเลยเนี่ย
เนี่ยพี่
ป้ายแขนปล่อย ป้ายยุโรปเนี่ยไม่มีเนวานงเนวาน่ายุโรปหลุดมาบ้างเหรอ
ไม่มีพี่
คือปองกดเว็บไหนสวีเดน
เอ
บอก ได้พี่ไม่ขายเหรอพี่ไม่เอา
มีคนเอามาให้ขายอยู่พี่
คนเอามาให้ขาย
ใช่ครับ
อยู่ยุโรปเพราะกดยุโรปมา เขามาจากเมืองนอกกันดีกว่า
เขาบอก เออเขามาจากเมืองนอกเขาบอกว่าไม่อยากให้บอก
พี่ว่าแล้วพี่ดูหน้าผ้าพี่รู้เลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของไทยหรอกไม่ใช่หน้าผ้านี่พาราไดซ์ลอสอย่างเงี้ย แต่เขาไม่บอกให้ไม่ได้บอกว่ามาจากไหน
ใช่ครับ
แหมเขาเดี๋ยวแต่พี่ดูออกเลยนะบอกมันไม่ใช่หน้าผ้าของปองที่ทักแล้วใช่ไหมพี่ผมรู้นะปองนี่มันไม่ใช่หน้าผ้าของน้องกันเนี่ยมันมาจากไหนเอาดี
ใช่ อันนี้วงอะไรพี่
ๆมอร์ฟิส ไม่รู้จักแนวไหนยังไม่รู้เลยยุโรปอะก็เนี่ยวงแนวเนี่ย
เมทัลปะ
ประมาณนั้นแหละแต่พี่ไม่ทันพวกนี้พี่ไม่ฟังพี่ชอบฟังแบบเอาจริงพี่ฟังแต่เพลงแบบอีดิคแคปตันฟังสบายๆหูอะไรเงี้ยแนวเพลงเราแต่ว่าเป็นเสื้อเราก็ขายไปตามนั้นอะถึงเวลาพี่ก็ไปดูราคาเช็คตามอินเทอร์เน็ตว่าเท่าไหร่ ก็ขายถูกเขาเอาอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นแหละเราไม่ได้เก่งทุกสายอยู่แล้วไงเพราะลูกค้าเราก็มีแค่ไหนเอางี้ <coughs> แล้วพี่ดูให้บอลมา35,000แล้วพี่ดูให้แต่เบื้องต้นคิดว่าไม่ถึง <coughs> อันนี้ไม่ของปลอมทั้งตัวเลยไหมของเขาหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
<coughs> แต่เขาเรียกมาเท่าไหร่35เขาเรียกมา20บอลเลยบอก35
หืม
ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
แซวน้องเล่นนะน้องเข้ามารอบที่3ที่4แล้วมั้งเนี่ย
เอาหลายรอบแล้วพี่
มาหลายรอบแล้วนะฮะ มาแล้วแบบนี่ไงไหมดูอย่างเงี้ย เนี่ย
กัน
กันนี่ก็เป็นกันอเมริกาอีกเป็นตัวยุโรปมาลองดูอะ
กันยุโรป น่าจะยุโรป
แมนเชสเตอร์นี่อันนี้คือเมืองที่มีทีมฟุตบอลเก่งอันดับโลกที่หนึ่งในโลก แมนเชสเตอร์ซิตี้ <laughs> ไม่ใช่แมนยูนะ
<laughs>
ใช่ไหมอันนี้ทีมไหนนี่ลิเวอร์พูลไหมนี่ อาร์เซนอล
แมนยู
เอาแมนยูจับมือก่อน เราจะได้ไหมเนี่ยเอ็มบูโมเนี่ย
ได้พี่
ได้แล้วใช่ไหมเซ็นแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้นะเอ็มบิวโม
นักเตะมันอยากมาอยู่แล้ว
ร้องจะตายนะ ขอมาเอ็มบิวโม คุณย่านี่มานะ3ตัวเรา
คุณย่ามาแล้ว
อีกคนหนึ่งกองหน้าใคร เซิร์กซี่ก็ได้ไม่ต้องซื้อหรอก
โอ้ยังไม่ได้เลย วันนี้มี
เอาเซิร์กซี่ก็ได้
วัดกินนะที่มีข่าววันเนี้ย
เอาเรียกว่ากินเหรอ
ใช่